สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกมเมจิ นี้ is over นั่นเองยูฮูถ้าแปลผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Magic is over นั่นเองก็จะเป็นเกมแบบก็จะเป็นเกมที่เราเกมเกมแต่งตัวนั่นเองครับผมก็เกมหลายรูปแบบสามารถทำได้ดูแล้วก็มาดูกันนะครับผมเป็นแบบประมาณนี้เลยนะผมช่วยคนมากมายนะผมจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมก็ตอนนี้หนูผ่านมาสามด่านแล้วครับผมมาถึงด่านนี้คือด่านแม่ครัวนั่นเองซึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผมอ้าวมาเริ่มแรกครับผมก็มาถึงนี่นะผมแล้วก็นี่คือเกมคือก็คือเราจะต้องทำให้สามอันนี้หมดก่อนนะผมก็คือหัวใจแล้วก็มีหวีแล้วก็มีแว่นตานะผมแว่นตามีสิบเจ็ดแล้วก็นี้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นแบบเกมแบบที่เราคล้ายๆเล่นกันเลยเนาะนี่ลองดูแล้วคุณจะนะผมเราจะต้องทำให้นี้หมดจนนะครับผมจะมีคือมีให้ประมาณสิบห้ามีหลายครั้งอะประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบครั้งหรือสิบแปดครั้งนั่นเองแต่แต่แต่กิอันนี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะผมก็แบบยากจริงๆนะผมป่ะต้องใช้สมาธิเคร่งครัดอย่างแรกนะผมนี่ต้องเอาหวีออกไปนี่แน่อุ้ยเหลืออีกแปดครั้งแล้วว่าไม่ได้การละโอ้ได้เยอะมากโอ้ผ่านไปแล้วนะครับผมผ่านหัวใจไปแล้วครับผมก็เหลือแต่หวีกับแว่นตานั่นเองโหจะชนะไหมเนี่ยอืมตายแน่เลยไม่ดีละละทำยังไงอ่ะแพ้แน่เลยอ่ะโอ้เถอะนะยังไงดีนะเอาหัวใจแล้วกันแหมนโอ้ยยากจริงๆอ่ะอ่าผมก็เดี๋ยวเราเราจะเล่นเมื่อกี้ใหม่ครับผมมันขอแก้ตัวใหม่นั่นเองครับผมไปปึ๊บออกไปอย่างนี้ออกไปอย่างนี้อืมแล้วยังไงต่อดีอื เราจะเอาแบบไม่ตามเขาแล้วกันถ้าตามเขาอาจ มันจะชนะปะเนี่ยโอ้โห เออออกไปแล้วสองออกไปแล้วผม หัวใจหัวใจอ่าได้หัวใจแล้วอยู่ อืมหัวใจอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยแหละ โหยวันนี้หมดโหหมดเร็วผิดปกติว่ะ ผ่านแล้วพี่วางมั่วเนี่ย อ๋ออ๋อ อืม โอ้ my god โอเคครับผม มาอีกทีนึงไหม โอ้ยากมาก โอ้ my god โอ้โหแพ้แน่เลยโอ้ my god หมดเวลา อ้าวเหลืออีกตาหนึ่งเหรอ มาแพ้แล้ว ตอนนี้ผมก็จะเอาระเบิดนะผมก็ ไปเลย จะใช้ระเบิดสองอันในการปานี่ครับผม โอเค นี่มีระเบิดเพิ่มมานะผมเพราะว่า หนูขี้เกียจใช้แล้ว นี่แน่ ไประเบิดเดี๋ยวเพิ่งใช้เนาะเพราะว่ามันเปลือง ปึ๊บปึ๊บอือหือรามระอดุสดา เอ๊ มาเก็บไว้ช่วงท้าย อือหือยากจริงๆ โอ้ my god เหลืออีกสองครั้งนี่มันสวรรค์แห่งการโอ้ my god โอ้ โธ่เอ้ยอุตส่าห์นี่ไม่เป็นไรใช้นี้ดีกว่า นะผมโอเคดูสิว่าหัวใจเราเหลือหนึ่งดวงแล้วว่า เราคิดว่านะ นะผมก็จะมีแบบการแต่งตัวการเม้นนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นอันนี้อันนี้อันนี้นะผม จะเป็นหลายรูปแบบเลยเนาะ ก็ ผมชอบแนวสีฟ้ามากกว่านั่นเอง ส่วนอันนี้ก็สามารถทำได้แต่เงินตอนนี้เงินเราแค่มีแค่สี่ร้อยเองแล้วอันนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบหลายอย่างจะเป็นแบบ นี่จะมีการแต่งตัวมากมายครับผมก็ ทักมาแอดได้เลยทางนี้เลยด้านบนเนาะ ก็นี่จะมีวันนี้ผมสามารถแต่งตัวได้เปลี่ยนแว่นได้อ่าชุดก็มี ชุดหลายชุดเลยเนาะโอเค นะครับผม อยู่เลเวลห้าสิบหกแล้วโอเค ใครเลเวลเยอะกว่านะผมมาทะ มาดูว่า จะเล่นได้หรือไม่ก็แบบ อ่ะเอาแบบเดิมๆแล้วกันซ้อมๆนี่แบบรวดๆไปเลย โอ้เสียโอ้เสียดายมาก แบบ ไม่มีโอกาสแล้วครับผม เอาอีกแล้วอ่ะ คือแบบว่าถ้าเราแบบว่า ให้อยากเล่นจริงๆอ่ะ ไปไปเล่นด่านอื่น <laughs> จะไปเล่นด่านนี้เลย โอเค โอ้ my god yes ได้แล้ว โอเคผม ได้เงินกี่บาทเนาะ ได้สามร้อยโอ้ นี่ครับผมเราก็สามารถต่อได้ครับผม มา จะต่อไหมต่อเลยแล้วกัน หลังจากเล่นสามตาติดมาก็แบบว่าโอ้โห ยอดไปเลยอุ้ยด่านนี้นะผมบอกเลย ว่า โอ้ โอ้โอ อ้อ โอ้ยเหลือครั้งเดียวแล้วอะ ไม่โอ้โหมันเป็นมันยากตรงที่กล้องเนี่ยอ่าหัวใจหมด ก็ตอนนี้ก็ ชนะได้แค่ครั้งเดียวนะผมก็ มาเดี๋ยวเรามาซื้อของกันก็ เป็นประมาณนี้เลยนะผมก็ ใครอยากจะเล่นเกมนี้นะผมบอกเออรับประกันเลยว่า แน่นอนนะผม โอเคได้หัวใจมาหนึ่งดวงละ แต่มันยังไงก็ซื้อของไม่ได้อยู่ดีอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ ถือว่าชนะไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ผ่านด่านแล้วด้วยแล้วนะมาที่เลเวลห้าสิบเจ็ดแล้วนะผม ยังก็จะก็ผ่านไปแล้วด่านหนึ่งนั่นเองนะผมก็ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะผมก็ part หน้าอาจจะมีหรือเปล่าไม่รู้อาจจะ ไม่ได้ถ่ายแล้วหรืออะไรนี้นะผมก็เสาร์นี้มีไลฟ์นะผมไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดไก่ เกมไก่นี่แหละเออเป็นเกมแบบ นี่แหละโอเคเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดวันเสาร์นะครับบ๊ายบาย